ไม่ได้คะหนูขอเมื่อกี้เห็นพอหลังจากดูพระพิฆเนศแอบไปเห็นรูปภาพ
นะ
ไม่ต้องแอบอะครับรูปใหญ่มาก
โอ้โห
<laughs>
อันนี้เขาเรียกว่าประจันหน้า
อันนี้เห็นภาพเล็กก่อนแล้วค่อยค่อยแพนไป <laughs> เป็น
เออ
นอนี่
รูป นี่ได้มาจากไหนอะคะ
ภาพจะบอกให้นะ
ค่ะ
ภาพวาดเนี่ยเดย์บอกแล้วไงเดย์ชอบงานศิลปะ
ค่ะ
และแต่เราอ่ะไม่มีทุนทรัพย์เราไม่ใช่มหาเศรษฐีที่จะจ้างคนวาดภาพเราได้แบบว่า
อื
ค่ะ
ม
อลังการใหญ่ยักษ์แล้วก็แบบมีเขาเรียกว่า เหมือนลายเส้นเขาอ่ะ
ค่ะ
อ่าใช่ลายเซ็นลายเซ็น
คือมีเอกลักษณ์ของรูปภาพของแต่ละภาพ
อ่า
ค่ะ
จะวาดแล้วมันไม่เหมือนกันอย่างรูปเดย์เคยไป
ค่ะ
รูปนี้เดี๋ยวขอพูดถึงรูปนี้ก่อนละกัน
ได้ฮะ
รูปนี้
ค่ะ
ตอนนั้นได้ออกหนังสือเล่มหนึ่งก็คือ หลังม่านนางโชว์
ค่ะ
แล้วในรูปนั้นก็จะมีรูปเด็กเกี่ยวกับการทำงานโชว์ต่างๆ
อ๋อก็มี
ค่ะ
และมีคนหนึ่งเป็นศิลปิน
ครับ
จิตรกรรมชนิดว่าเหรียญทองที่ประกวดมาได้รางวัลเยอะแยะแล้ว
อื
ค่ะ
แล้วเขาทำนิทรรศการเปิดแกลเลอรี่ครั้งหนึ่งแล้วมันเป็นแกลเลอรี่ที่
ม
แปลกมากอ่ะ
ทำไมฮะ
ซึ่งต่างคนต่างไม่รู้จักกันนะช่างวาดภาพกับเดย์ตอนแรกไม่รู้จักกันแล้วมีคนมาบอกว่ามีคนหนึ่งเป็นช่างวาดภาพที่เก่งมากแล้วเขาเปิดแกลเลอรี่เขาวาดภาพพี่เดย์รู้หรือเปล่า
ค่ะ
เขาตั้งนิทรรศการว่า he is the most beautiful lady ซึ่งทุกอย่างมันขัดแย้งกันหมดเขาใช้คำว่า
อืม อ่าใช่
he
he แปลว่าเขาอืมใช่ไหมฮะ
แต่ beautiful lady แล้วเขาทำไมเขาวาดน่ะ
อืม
เขาอ่านหนังสือพี่เดย์แล้วเขาได้แรงบันดาลใจแล้ว
โอ้โห
เขาวาดภาพพี่เดย์เนี่ยร่วม40ภาพนะ
40รูป
เป็นนิทรรศการนะ
เยอะมาก
เฉพาะของรูปพี่เดย์คนเดียว
เฮ้ย เป็นไปได้เหรอเฮ้ยจริงอ่ะมารายการอะไรตอนนั้นช่วงนั้นจะมีรายการพวกล้อกันเล่นรายการสารแนรายการอะไรอย่าเลยอย่ามาหลอกฉันอะไรเงี้ย
<laughs> เออ อ่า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  อย่าสารแหน่หรือเปล่า
หลอกฉันอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไปให้ฉันไปแล้วเดี๋ยวไปถ่ายบ้าบ้าบออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอืมหน้าแตกอะไรหรือเปล่าอืม
ค่ะ
ไม่จริงๆเพราะว่าเขาก็ไม่รู้จักพี่เดี๋ยวผมให้คุยกับกันแล้วมันจะมีงานเปิดงานอีกอาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่จุฬาลงกรณ์
ค่ะ
เราก็เอ้ย ก็คุยกันเอามันจริงเว้ย
นะ ของจริงนะเนี่ยอืม
เราก็ไป มันก็เป็นแกลเลอรี่ที่จุฬา เขาเรียกอะไรนะตรงนั้นน่ะตรงหลังมาบุญคลองเลยมาหน่อยมันจะเป็นแกลเลอรี่ที่แสดงงานศิลปะ
อ๋อครับ
ปรากฏว่าเป็นภาพขนาดเนี้ย
ค่ะ
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วโอ้ยสวยเว้ยเขาวาดสวยจริงๆเป็นภาพสวยเลยแล้วเขาก็
อืม
ถามเดย์ว่าชอบรูปไหน
ค่ะ
อืม
เดย์ก็ เกรงใจนะ
อืม
เดย์ก็ชอบรูปนี้แล้วเดย์ก็เกรงใจเดย์บอกชอบรูปนี้
อืม อืมอันนี้คือรูปที่ไม่สวยที่สุดแล้วหรือว่าสวย
คือมันก็สวยมันไม่แพ้กันเลยอ่ะแต่รูปนั้นก็สวยรูปนี้ก็สวยไง
<laughs> อ๋อแต่ว่าเราถูกใจ
แล้วปรากฏว่า เขายกมาให้แบบใส่กรอบมาเรียบร้อยอย่างสวยงามเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเดย์รู้ก่อนนะอาจารย์
ฮะ
เดย์ไม่กล้าเลยเดย์จะบอกว่า
เหรอฮะ
ไม่ชอบก็ไม่ใช่อะนะแต่แบบว่า
อืม
คือรู้หรือเปล่าว่าเขาขาย
ปล่อยเท่าไหร่
มันไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจารย์
อ่าอ่า
บอกว่าปล่อยเนี่ย
ไม่
คือ
ตั้งราคา
คือ
เขาตั้งหลัก
ภาพไว้
เห็นพูดอย่างนี้แล้ว เขาเข้าใจว่าคงมาหา
คือส่วนใหญ่ คนที่จะชอบสะสมงานศิลปะจริงๆแล้ว
เขาจะดูลายเส้น
เขาบอกว่าพี่เดย์ เลือกรูปนี้เก่งมากเพราะผมชอบรูปนี้มากที่สุดอ้าวเราบอกอ้าวไม่ต้องมาพูดเอาใจเขาบอกจริงๆแล้วเขาอธิบายให้ฟังเรา
อ้าว อืม
ถูกต้องมาก
ถูกต้อง
ทำไมเขาใช้นิทรรศการนี้ he เริ่มจาก he กับ
อืม
lady
อืม
มัน contrast กันอย่างรุนแรง
ใช่
ค่ะ
เขาดูว่าเดย์ทำงานเป็นผู้ชายเกิดมาเป็นนายเนี่ยแต่ทำงานที่ผู้หญิงทำไม่ได้
อืม ใช่ใช่
อืม
แล้วก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงเนี่ย
ใช่
ค่ะ
นั่นคือการ contrast ข้อหนึ่งแล้วรูปนี้ก็คือตรงประเด็นเขาเลยอาจารย์ดูรูปนี้อาจารย์จะเห็นอะไรบ้าง
อ่า อืม อ่าใช่ไหมฮะ
ความรุนแรงของสีของฝีแปรง
โอ้โหเขาเรียกว่าร้อนแรงนะ
ใช่ร้อนแรง
สีแดงนี่ออกมาก่อน
แล้วดูท่า
นะครับแต่ดูท่านี่ก็แบบกากัน
ดูตา
อ่านะอ่าฮะฮะ
ดูปาก คือท่าเนี่ยคือเปิดกลางอ้าเ
ค่ะ
อืมอืม
หมือนเชื้อเชิญเข้ามาแต่มือเนี่ยมันปิด
อืม ปิดไว้นะครับแต่ว่าใบหน้าสวยมาก
ปิดอ่าฮะค่ะ
ใบหน้าเนี่ยสำคัญที่สุดอาจารย์ดูนะว่า
สำคัญที่สุดสื่อเขาเรียกว่าสื่อออกมาหมดนะ
แต่สายตา
เห็นยิ้มไหมคะ
สายตานี่ค่ะ
อ่า
เขาบอกว่าชอบรอยยิ้มของเดย์มากเหมือนโจ๊กเกอร์ไม่รู้เขาชมหรือด่า
นะฮะ
เขาบอกปากยิ้มสวยยิ้มกว้างมาก
เราตีว่าชมไปแล้วกัน เขาเรียกแบบยิ้มแบบจริงใจ
ยิ้มเชื้อทุกอย่างคือเชื้อเชิญเข้ามาน่ะ
อืม
ค่ะ
จริงใจแต่ดูตาคือถ้ามึงเข้ามามึงตาย
อ่า ร้ายเขาเรียกตาร้ายตาดุ
ใช่ คือใครเข้ามาเนี่ยใครหลงเข้ามาเหมือนไอ้วีนัสไฟแท็บเลยอ่ะ
อืม อืม
อือฮึ
คืออ้ารอแมลงแต่
อ่า อ่า
ค่ะ
ถ้าแมลงเข้ามาปุ๊บตายเป็นอาหาร
อืม ใช่คือเข้ามาเล่นๆไม่ได้ต้องจริง
นี่คือเดย์ คือ เราก็ดูเฮ้ยแล้วมันก็ตรงจริงๆด้วย
ๆตรงจริงๆนะฮะแล้ว
อืม
อาจารย์วิเคราะห์อย่างเงี้ยแล้วเขาวิเคราะห์ให้เราฟังเขาเหมือนกับมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งซึ่งเราก็รู้ตัวว่าเราเป็นยังไงจริงๆอย่างนั้นจริงๆแล้วราคาหลักแสนนะอาจารย์
อืม อืม อ่าใช่ไหมฮะ ราคา เอา
ราคาที่เขาตั้งไว้หลักแสน
หลักแสน
หลักแสนนะอาจารย์
ถ้าปล่อยตอนนี้จะไปกี่แสนเนี่ยเป็นล้านแล้วมั้ง
ถ้าที่เมืองนอกเราไม่รู้แต่เมืองไทยคงไม่มีราคาเพราะเขารู้ว่าเป็นเดย์เขาจะซื้อไปทำไม
<laughs>
อีนี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย ถ้าเรามองให้มันเป็นศิลปะทุกอย่างมันเป็นสิ่งสวยงาม
มันเป็นศิลป์หมดแม้กระทั่งโต๊ะนี่ <laughs> อ่ามันก็สวย
บางคนพูดเล่นๆขยะถ้าเราทำให้มันศิลปะมันก็สวยรากไม้เนี่ยมันเป็นศิลปะฝรั่งเขาเห็นคุณค่าแต่
ถูกต้องอืม
ค่ะ
เราไม่ได้มองว่าเป็นศิลปะเรามองว่ามันคือธรรมชาติที่สร้างศิลปะได้อย่างที่มนุษย์ไม่สามารถจะสร้างได้ให้ปั้นให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมฮะ ก็จะคงปั้นไม่เหมือนอืมลายเส้น
ความ ละเอียดความ ถึงจะปั้นได้สวยได้เหมือน
อืม
แต่มันไม่มีวิญญาณ
เพราะสมัยก่อนไม้เนี่ยเขาเรียกว่ามีคุณภาพมากปัจจุบัน
ไม้ต้องเป็นไม้ที่
ใช่เพราะบางอันโดน
แห้งแล้วไม้อายุเยอะ
ไปหมดแล้ว
อ่า
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์รุ่นใหม่ที่ถึงจะเป็นไม้ก็จริงแต่สังเกตดูสิ
อืม
เฟอร์นิเจอร์ใหม่เราจะไม่ซื้อทำไมไปซื้อของเก่าเราเรียนรู้สิเพราะเฟอร์นิเจอร์ใหม่ไม้มันยังไม่แห้งแบบนี้
ยังไม่แห้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะแตก
บางทีก็ จะแตกมั่งจะบิด
บิดเบี้ยวประตูเนี่ยมันจะโก่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำไมใช้ประตูเก่า
อืมโกง อืม
อันนี้คือไม้เก่าที่เขาเก็บไว้หลายสิบปีแล้วฝีมือในการแกะสลักฝีมือในการ
อืม
สร้างฝีมือในการเข้าลิ้นไม้ไม้ไม่ได้ตอกด้วยตะปูใช้การเข้าเดือยเข้าสลักอะไรกัน
ค่ะ
อืม
แล้วดู ความประณีตความงามเนี่ยมันมีอยู่
อืมอื เอ๊ะวันนี้เราคุยเรื่องฮวงจุ้ยไปยังเนี่ย
นี่เราคุยเรื่องเฟอร์นิเจอร์เหรอเป็นรายกา
ยังค่ะ
<laughs> อะไรเนี่ย
รอะไรคะตกแต่งบ้านเหรอคะอาจารย์
โอ้แสดงเวลาก็หมดซะแล้ว
ยังไม่ครบนะ
อาจารย์ยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้มันนั่งสบายๆ
อันนี้แค่เฉพาะส่วนเดียวค่ะ
ไม่แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะพูดไปถึงฮวงจุ้ยใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าเด็กก็ศึกษาเด็กบอกแล้วเด็กชอบศึกษาแต่เด็กไม่เก่งไง
มาก อ่าถูกต้อง ใช่ใช่ อืม
เด็กชอบศึกษาพอที่เราเป็นคนที่อยู่บ้านเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเราจะอยู่บ้านยังไงให้มีความสุข
ให้มีความสุข
ค่ะ
แต่เราไม่ได้ว่าไปดูให้คนอื่นเป็นไปดูคนอื่นได้เหมือนอย่างอาจารย์เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย
ใช่ อืมถูกต้องใช่
สิบเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลาดไอ้การอย่างนั้นนะไอ้การที่เราคิดว่าเราก็ทำอย่างนี้เราทำอย่างนี้แต่มันทำด้วยข้อกำหนดอย่างที่บอกพื้นที่จำกัดหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆแต่เราก็พยายามทำให้บ้านเราเนี่ยรู้สึกนั่งไปมุมไหนเราก็อยากจะอยู่เราจะอยากรู้สึกไม่อึดอัดไม่อยากลุกลี้ลุกลนแต่อย่างน้อยข้อไหนที่จะปรับแล้วให้ฮวงจุ้ยดีขึ้นเราต้องถามผู้รู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคงจะต้องถามอาจารย์
อืม อืมใช่ฮะ อืมใช่ ใช่ คงต้องเป็นเทปหน้า
เทปหน้าเทปหน้า
อ้าว
<laughs> หมดแล้วสิ
วันนี้เวลาหมดแล้ว
วันนี้ไม่รู้เรื่องแล้วเหรอ
ไม่รู้เรื่องแล้ว
อ่ะโถเอ้ย้
โอ ย
จะถามอาจารย์ซะหน่อยว่าเนี่ยมันมาอย่างเงี้ย
แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรนะ
จะทำยังไงให้
เทปต่อไป
รู้สึกว่าห้องนี้
ถูกต้อง
ดูดีหรือน่าอยู่มากขึ้น
นะ ใช่ แล้วก็มีการจัดวางอะไรที่มัน ตัวไหนถูกตัวไหนผิดบ้างหรือเปล่ามี
ไม่เหมาะสมอย่างไร
ธาตุไหนขัดกันบ้างหรือเปล่าอะไรบ้างหรือเปล่านะก็ต้องเป็นเทปหน้าแล้ว
อือฮึ ค่ะ
นะเพราะวันนี้เฉพาะเรื่องศิลปะแล้วก็เรื่องของเทพอย่างแค่พระพิฆเนศเองอะไรโอ้โหนี่ก็
ได้ทั้งความรู้ความบันเทิงมีทุกอย่างครบหมดเลยเพลิน
สนุกสนาน
เชื่อไหมทั้งชีวิตก็ไม่จบอย่า
สนุก
ไม่จบ
ลืมว่าอย่างที่ได้บอกพระพิฆเนศเนี่ย สร้างมากี่พันปีแล้ว
ไปไล่ประวัติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างสั่งสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความรู้มันมีใหม่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
แล้วแต่ละปางก็มีที่มาที่ไป
ถูก
ถูก
ทั้งหมดค่ะ
ต้องทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ทำไม
ต้อง
ค่ะ
อืม
อันนี้หมายถึงอะไรอันนี้หมายถึงอะไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ศึกษาอยากจะศึกษาลึกๆก็พุ่งประเด็นไปเลยแต่ถ้าคนที่รับรู้แค่นี้ก็เข้าใจพอเหมือนเดีย
อืมอ่า
ไม่รู้เรื่องฮวงจุ้ยแต่เราก็ต้องรู้ไว้บ้างเอาเท่าที่เราพอรู้พอเป็นประโยชน์กับตัวเราพอแต่ถ้าจะรู้ลึกๆจริงๆต้องถามอาจารย์
อ่า อ่า ได้ได้งั้นก็ต้องเป็นเทปหน้าแล้ววันนี้เวลาหมดเนี่ยต้องลาผู้ชมก่อนด้วย
ต้องสวัสดีผู้ชมไปก่อนใช่ไหมคะเทปนี้
ต้องสวัสดีด้วยฮะแล้วเดี๋ยวเทปหน้าค่อยสวัสดี
ค่ะ
ยังไงขอบคุณคุณผู้ชมมากๆค่ะขอบคุณมาก
ใหม่ อ่าได้ครับสวัสดี
ขอบคุณพี่เด
อาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มากค่ะเดี๋ยว